หลายๆชาจังครับ
เย่ เธอแม่งทำผมเจ็บใจ เธอตอบผมด้วยเหล็กใน อ่า เธอบอกว่าตัวผมเด็กไป ฟังให้กับความรักและผมเลยเข็ดไงผมแม่งเจ็บใจที่เธอแม่งไม่รักอ่าผมไม่สนใจอะไรแต่ว่าคืนนั้นผมแค่อยากฟังอ่ะอ่า ไม่ต้องถามอ่าตัวเธอผมอยากทับอ่ะ อ่า ผมมีไออุ่นจากรักอ่ะและนี่แม่งบิดดิวแต่ว่าผมฟรีสไตล์ความรักอ่ะให้แฟนเธอแม่ง bitch อ่ะให้แฟนเธอมา fuck มีคนเคาะประตูไอ้เหี้ยไปดูดิครับเพื่อนๆและตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไงไอ้สัตว์ตอนนี้กูไม่มีเรื่องเลือกและเพื่อนกูแม่งกำลังเดินไปอ่ะบอกพี่กูให้ไปเติมไฟอ่ะเธอแม่งน่ารักเกินวัยอ่ะบอกกับเธอว่าเกินไปอ่ะพี่ปอนไม่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเห็นเธอแล้วไอ้สัตว์กูแม่งโคตรจะน้ำเดินพี่กูแม่งเหมือนกับอยู่ที่ ยู เค ไอ้สัตว์น้องกูอ่ะแม่งคือ ทู เค ให้พวกมึงแม่งเราเข้ามาดูเพลงโทษทีน้ำลายมึงแม่งฟูมปากมึงก็ควรฟังไอ้สัตว์ไม่ต้องมาเสือกอ่าด่ามึงไม่คงไม่ต้องดูบาดอ่ามึงไม่ต้องเสือกควยอะไรและไม่ต้องพูดเสือกว่ากูกาอ่ามึงก็ควรดูหน้า ดูเหลี่ยมดูฉากเพราะตอนที่กูดับไอ้สัตว์ตอนนั้นกูยังคงดับและคนดูแม่งกำลังเข้ามือสองอ่ะมึงไม่ต้องเสือกควยอะไรตอนนี้กลางวันหรือว่าแม่งดึกหรอมึงก็ควรรู้ไอ้สัตว์เหยียดแม่กูทำให้มึงได้รู้สึกหนออ่ามึงไม่ต้องเสือกไรสัตว์กูเลาะจนมึงรู้สึกหลออ่าฟันมึงหายไปมึงก็ควรที่จะรู้กูขยายใจเพราะตอนที่กูยังคงจะดับไอ้สัตว์เหมือนกับมลพิษให้สลายไปอ่าตอนนี้มึงเป็นใครกันโทษทีเย็ดแม่พี่กูใจดำมึงก็ควรที่จะฟังตอนที่กูยังคงดับไอ้สัตว์มึงไม่มีเสือกไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงยังไม่มีไรทำพี่กูพี่เต้ใส่แว่นแล้วก็มีผมทองมึงก็ควรจะฟังตอนที่กูยังคงแรปผสมน้ำแข็งกับหงทองอ่ะมึงก็ควรจะฟังไอ้สัตว์ว่าตอนที่กูยังได้กูเหมือนกับห่านเป็นขนทองอ่ะมึงอ่ะบอกเมียมึงอ่ะโทษทีสัตว์ในตอนผมมองเมียมึงชอบใจแล้วก็ชอบจัด กูแม่งก็คอมจัดมึงก็ควรฟังตอนที่กูยังคงแรปไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเตะพวกมึงข้อหัก ไล่ไปให้พ่อจับ พวกมึงอ่ะคล่องป่ะเพราะว่าตอนที่กูยังแรปอยู่ในสตูในโซนแรปกันเป็นห้องไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงก็ควรที่จะฟัง อ่ามึงก็ควรดูตัวกูจะดำ อ่าไอ้เคกูแม่งคือ saran อ่า
ย่า
ฟันพวกมึงแม่งจะกังเดี๋ยวนะมึงได้ขับมัมแล้วตอนที่กูตบไอ้สัตว์ตอนนั้นกูยังคงดับไอ้เหี้ยมึงควรจะฟังตอนที่กูดับไอ้สัตว์มันจัดแล้วตอนนั้นไม่ต้องมาเสือกอะไรเพราะตอนที่กูจะดับไอ้สัตว์จังหวะกูเหมือนแม่งกับลำตัดเพราะตอนที่กูดับไอ้สัตว์ในนนทบุรีใครก็รู้ว่ากูเฟี้ยวที่สุดในจังหวัดมึงก็ควรจะฟังว่าตอนที่กูยังดับไอ้เหี้ยเพราะตอนนั้นมีคนฟังเพราะคำกูเป็นคำศัพท์มาฟัง
ของจริงของจริง
Yeah
Go. Wrong. Saran, baby.
เอ้ย
I'm for the baby.
เอ้ย สวัสดีครับมึงยังไม่ดีนะ
ว้าว
อ่าดีครับ พวกมึงไม่มีซับ มึงก็ควรฟังอ่าพวกกูแม่งมีอัพ แต่พวกมึงดาวจัด มึงแม่งเหม็นคาวจัดมึงควรฟังกูไอสัตว์เหยียดแม่พวกกูแม่งเอาจัดเมาจัด ตากูเบาจัด มึงก็ควรจะรู้เหยียดแม่พวกกูโชว์พาวจัด แล้วก็มา ตัวแม่งก็เบา มึงก็ควรฟังเมียมึงให้เอากูแม่งไม่เอาอ๋ออ๋อพี่กูไอสัตว์ถามว่ากูกินพจนานุกรมแต่ว่าตอนที่กูยังแรปแกงกูแม่งฟรีสไตล์โหดกันทุกคนอ๋อมึงก็ควรฟังเอาไว้คือว่าสัมผัสกูตอกทุกลม มึงไม่ต้องมารู้ไอ้เหี้ยกูล่าทุกองค์นิ้วกลางไม่เหมาะกับมึงเพราะว่ามึงแม่งเหมาะกับนิ้วตีนอ่ะและเมียมึงไอ้สัตว์กูอยากจะบอกว่าเธอคิวดีอ่ะกูไม่รู้ว่าทำไง จำใจอ่าเพราะตอนที่กูยังทำเพลงโทษทีตอนนั้นพวกกูมีกำไรอ่ะแต่ว่ามึงหาไม่ได้สันดานมึงหมาไม่ได้อ่ะพวกมึงเป็นรุ่นพี่แต่โทษทีสัตว์กูจะไม่หาหาให้ว่าคนแม่งหลุดไปโทษทีสัตว์กูมาแดบจุใจมึงก็ควรจะฟังว่าตอนที่กูยังคงจะแดบไอ้สัตว์แล้วแม่งก็ติดระเบิดไอ้สัตว์เหมือนกับกูแดบและติดประจุไฟโทษทีสัตว์กูแดบสมุดไทย ทำให้พวกมึงแม่งได้หลุดไป อ่าทางที่กูเดินไอ้สัตว์แม่งสุดใจ
พรุ่งนี้เอากลับ
บอกกับพวกมึงว่ามึงแม่งหลุดไป
ซาบอ
อ่า และนี่แม่งเป็น beat ของ Real Dirk พวกกูแม่งโคตรจะชิวเวอร์มึงก็ควรฟังไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะตายโดนพวกกูคิวนะ
ที่เราอยู่
beat แม่งไม่ใช่ดิวเหรอ
โอ้กูวิ่งห้ารอบ
แต่ว่ากูโทรไปหาดิวเด้อเออ
เดี๋ยว
Yeah เย้เย้ เออไม่มีใครเขาบอกเราว่าสันมากเอ้ยผมแรป diss track ให้ฟังไหมทุกคน ไม่รู้ว่าจำเนื้อได้อยู่ไหม อ๋อมาฟัง จำไม่ได้แล้ววะ อย่าโอเคช่างแม่งไอ้สัตว์เอ้ยตอนนี้รู้ตัวว่าแค่เมามากเออกูด่าคนแล้วกูไม่เอาหน้า โทษทีกูแม่งเอามาก แต่พวกมึงแม่งอะเป็นเอามาก เมากันอยู่ในคลับแดนซ์มึงก็ควรจะฟังไอ้สัตว์เหยียดแม่มึงยังไม่รู้จักแชมป์
นี่แหละครับ
มึงยังไม่คิดจับแบง เด็กเฮียสัตว์มึงไม่รู้จักแกงแต่ว่าพวกกูแกงจัด โทษที่กูมีแต่แบงค์หนัก กูฟังเพลงของแบงค์บาท กูแรงสูงมึงแรงกากอ้อโทษที่ไอสัตว์กู turn จริงมึงก็ควรที่จะฟังคตากูแม่งเยิ้มจริงพวกมึง turn ไรไอสัตว์พวกมึง turn ตีนี่เฮียไม่ต้องมาเฟือกไอสัตว์ยัดแม่เดี๋ยวพวกมึงเพ้อจริงไอเฮียตอนที่กูดับไอเฮียแม่งมีแต่ไฟ มึงควรจะฟังไอสัตว์พวกมึงแม่งมีแต่ไม้ กูมีแต่ใจ อ่า มึงก็ควรดูคือแกงมึงมีแต่ควายแกงมึงมีแต่ควายแกงกูมีแต่ฟันอ่ะมึงก็ควรจะรู้ไอ้เฮียคือแกงมึงมีแต่ควานอ่ะ อ่า แก๊งมีแต่ bro โทษนะครับยัดแม่แก๊งกูแม่งมีแต่ตังอะแก๊งกูมีแต่มันอะแก๊งกูมีแต่ยามอะแก๊งกูมีแต่ท่อมแก๊งพวกกูมีแต่ยานอะแก๊งกูมีทุกอย่างแก๊งกูมีแต่มันอะแก๊งกูโคตรจะเฟี้ยวไอ้สัตว์แก๊งกูโคตรจะมันอ่ะตอนนี้ไฟตกโทษทีไอ้สัตว์ด่าให้เป็นใครหลบมึงก็ควรจะฟังว่าตอนที่แรปในสัตว์ให้มึงแม่งไปหลบ กูแรปให้แม่งเข้าใจหมดมึงไม่ต้องเสือกและไม่ต้องถามว่าแถวนี้มันใครโหดเพราะว่ากูแม่งโหดจัดมึงก็ควรจะฟังคือกูแม่งแรปและสดจัดอ่ะพวกมึงแม่งกากโดนกูตบหลับ อ่ะมึงไม่มีอยากให้ปกปักไอ้เหี้ยแม่งคอแห้ง เดี๋ยวกูฟาดด้วยกระดอแม่ง จับพวกมึงนอนแช่ อ่ะถ้าหากมึงมีเงื่อนมีเงี้ยนมีมัดควยอะไรกูลองแก้สัตว์หวัดดีครับพี่โทษทีไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาทับที่ ฟักพี่ โทษทีไม่รับตีอ่า yeah Okay man yeah uh uh stick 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 ใครให้กูมาอย่างไงกูทอนอย่างนั้นถ้าหากกูเมาโทษที่สัตว์กูนอนอย่างนั้นกูก็ไม่รู้จะทำยังไงคือกูอย่างล้านอ่ะกูบอกกับเพื่อนกูไอสัตว์ว่ากูอยากซ้ำอ่ะและกูอยากเมาและกูอยากทำเพลงโทษที่กูไม่รู้จะทำยังไงกูก็เลยทำเองถ้าหากกูแรปให้ฟังถ้าแม่งไม่ดังกูจะรันเองยันเองมึงควรจะฟังคือว่าเชิญมึงไปติดในซางเตตอนนี้กูแม่งเมาจีอ่ะมึงควรฟังไอ้สัตว์ว่ากูแม่งเอาจริงอ่ะตอนนี้กูยังแรปไอ้เหี้ยว่ากูแม่งเมาจริงพวกกูแม่งเอาจริงแบงค์พวกกูแม่งเทาจริงมึงก็ควรจะฟังแบงค์กูแม่งเป็นหลักพันมึงเป็นใครไอ้สัตว์อย่าแม่ไม่รู้จักกันอ่ะอย่าให้กูแม่งด่ามึงอย่าให้พวกกูปราบปรามอ่ะถ้ามึงเป็นนกกูจะเตะมึงกลับรางอ่ะแต่ว่าตอนนี้สัตว์มีคนเขาบอกกูอย่างตึงจะคบกับใครก็ได้แต่ไม่คบกับคนอย่างมึงอ่ะบอกกับพี่มึงด้วยเย็ดแม่ว่าอย่าดึงอ่ะพวกมึงกากอื่นอ่ะพวกมึงกากอื่นอ่ะอยากเตะปากมึงและเตะปากมึงอ่ะมึงควรรู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงบาปมึงอ่ะให้มึงอีกบูดแล้วก็ให้อีกบาปหนึ่งอ่ะไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์มึงมีแต่หมัดแต่ขาดปืนแล้วก็ยิงไม่ได้เพราะตอนที่กูได้ไปสัตว์มึงมีความจริงแต่ว่าแรปไม่เป็นมึงไม่รู้อะไร พวกอะไรฟังว่าตอนที่กูยังคงจะได้ไปสัตว์ว่าตอนนั้นทับกูทำให้เห็นว่าพวกกูจริงพวกกูแม่งของจริงและกูยืนกันได้กูเทิร์นกันได้ด้วยสองตีนอ่ะมึงไม่ต้องมาฟังที่อยู่ไรเดอร์คือของดี อ่ากูฟรีสไตล์เท่ากับที่ในสมองมีอ้อยดอนกูอยู่ที่หนองลีมึงก็ควรจะฟังโอ้พวกกูของจริง พี่เฟิร์สแม่งมาแล้วแม่งก็อยากซื้อโดนัทโทษทีกู flow ครับไอสัตว์ตาเยิ้มกันอยู่ที่โลตัสอ่าไม่ต้องมาโชว์ไลน์โทษทีไอสัตว์เย็ดแม่คือกูแม่งเหมือนกับโจรไทย กูแม่งแรปไปแล้วกูก็ได้แล้ว flow ไปมึงควรจะรู้กูมีแต่แรปที่มันใช้ปลอบประโลมใจอ่ะณตอนนี้กูนั่งอยู่ในโรงแรม บี ทู อ่ะถ้าหากมีแก๊งแน่นอนต้องมีกู เชิญมึงกลับ ไปมีรูกูไม่รู้จะทำยังไง ให้ fuck ครับ ถ้าคิดไม่ดี มึงก็ควรคิดให้ดีอ่ะทำยังไงดีสัตว์ คือมึงอ่ะ